พี่กะแล้วว่าจะต้องมีคอมเมนต์แบบนี้เข้ามาที่วันก่อนเราทำคลิปเรื่องว่ามัวแต่ลงทุนหุ้นไทยใช่ไหมเขาก็มาเขียนไว้ว่าอะไรนะเวียดนามญี่ปุ่น อินเดียหุ้นขึ้นมากกว่าสหรัฐอะครับทำไมหรอตอบหน่อยสิเอาเป็นว่าเรามาดูอันนี้คือพยายามเทียบกลับไปในช่วง period เดียวกันของการที่ทำคลิปก่อนนะก็จะเห็นว่าดัชนีของญี่ปุ่นเนี่ยบวกมา หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวียดนามเนี่ยขึ้นมา เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอินเดียเนี่ยโตไปจนทะลุชาร์ตบวกไป สองร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี้พี่จะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดมาจากอะไรสหรัฐอินเดียเวียดนามญี่ปุ่นเนี่ยมีความเหมือนกันอย่างหนึ่งคือสินค้าของเขาหรือบริการของเขาเนี่ยสามารถส่งออกไปทั่วโลกได้ดูการเติบโตของ จี ดี พี นะถ้าย้อนกลับไปปี สองพันสิบสอง สหรัฐเนี่ยโตขึ้นจาก สิบหกจุดสอง ล้านล้านเหรียญมาเป็น ยี่สิบห้าจุดสี่ ล้านล้านเหรียญก็คือบวกขึ้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยจาก หก ล้านล้านเหรียญนะกลายเป็น สี่จุดสอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐลดลง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อินเดียเนี่ยเติบโตขึ้นจาก หนึ่งจุดแปด ล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยเป็น สามจุดสาม ล้านล้านเหรียญสหรัฐบวกขึ้นประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เวียดนามเนี่ยจาก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐกลายเป็น สี่แสนแปดพัน ล้านเหรียญบวกขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือโตขึ้นประมาณเท่ากว่าๆส่วนไทยเนี่ยจาก สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านโตขึ้นมากลายเป็น เอ่อ สี่แสนเก้าหมื่น ล้านเหรียญน่ะโตขึ้นประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของตลาดหุ้นเนาะอินเดียเนี่ยเติบโตขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยส่วนสหรัฐเนี่ยก็รองมาเป็นอันดับสอง ญี่ปุ่นเนี่ย จี ดี พี ของเขาเนี่ยหดตัวแต่ว่าทำไมตลาดหุ้นเขายังขึ้นมาได้เพราะว่าสินค้าญี่ปุ่นมันถูกส่งออกไปไปไปในต่างประเทศเขาสามารถที่จะไปได้เงินจากประเทศอื่นๆที่ จี ดี พี ดีกว่าเขาขนาดคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เองเนี่ยเขาก็เริ่มหันมาดูตลาดญี่ปุ่นมากขึ้นอินเดียเขาก็สามารถส่งออกบริการของเขาออกไปได้ก็จะเด่นในเรื่องของโปรแกรมเมอร์ด้วยส่วนเวียดนามเนี่ยตอนนี้ก็เป็นได้ทั้งในเรื่องของโรงงานของโลกด้วยรวมทั้งรัฐบาลเขาเองเนี่ยก็ส่งเสริมในเรื่องของการที่ให้ต่างชาติเนี่ยเอาเงินเข้ามาลงทุนส่วนในบ้านเราอ่ะคือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าสินค้าที่ดีที่สุดของเราอ่ะคือรอยยิ้มถูกไหมตอนที่การท่องเที่ยวของเราเติบโตเนี่ย จี ดี พี ของเราก็เติบโตไปด้วยเราโดนหนักๆเลยก็คือตอนช่วงโควิดมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันมีการเว้นล็อกดาวน์คือไปโรงแรมเราก็จะต้องมีมาตรการอะไรโน่นนี่นั่นที่ไปถามพนักงานอ่ะว่าแบบเออดีใจไหมที่แบบเขาได้กลับมาทำงานอ่ะคือเขาน้ำตาคลอเลยนะว่าคือคือฟังเขาพูดอ่ะ เรารู้สึกเลยว่า เขามีเขามีคนอยู่ข้างหลังอ่ะ ที่เขาต้องดูแล บ้านเราอ่ะมันหนักไปทางด้านบริการไงโรงแรมของเราเนี่ยโคตรดีพี่มีเพื่อนต่างชาติทุกคนเขาก็บอกว่าคนไทยเนี่ยแม่งบริการดีที่สุดแล้วอ่ะห้าดาวในประเทศอื่นๆนะยังสู้เอ่อสี่ดาวบ้านเรายังไม่ได้เลยธุรกิจที่ได้ประโยชน์ก็คืออะไรสนามบินโรงแรม หรือการบริโภคในประเทศพวกอาหารอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมแต่เราไม่สามารถจะยกพวกเนี้ยออกไปต่างประเทศได้ไง ในปี สองพันยี่สิบสอง กับปี ยี่สิบสาม เนี่ยหุ้นที่เติบโตในเมืองไทยอ่ะที่ชนะตลาดได้ส่วนใหญ่คือสินค้าส่งออกทั้งนั้น ไม่สามารถบอกหุ้นได้แต่ว่าเนี่ยแหละไปลองไล่ดูประเด็นของการพูดในคลิปที่แล้วเนี่ยต้องการที่จะบอกว่าเฮ้ยเราอยู่ในที่ที่มันยากกว่าหรือเปล่าทำไมเราต้องทำโจทย์ยากล่ะเราไม่ได้ดราม่ากันเรื่องประเทศเรื่องอะไรนั่นพวกนี้นะแล้วก็ถ้าในแง่ของข้อมูลเนี่ยคืออันนี้เราหยิบเข้ามาคุยกันบน fact เราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งแบบคุยกันว่าแบบเออมึงรู้จริงไม่รู้จริงอะไรอย่างนี้กันเนาะ จี ดี พี มีผลต่อตลาดหุ้นแต่ไม่ใช่ทั้งหมดราคาหุ้นมันจะขึ้นได้เนี่ยนอกจากข่าวที่แล้วที่บอกเรื่องกำไรอ่ะมันยังต้องมี story ของมันด้วยมีไปเปิดสาขาใหม่หรือเปล่าได้นวัตกรรมอะไรใหม่ที่มันจะทำให้สินค้าของเราดีขึ้นลดต้นทุนได้แล้วก็เรามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นได้ด้วยไหมพวกนี้ต่างหากที่มันเป็น key สิ่งที่จะบอกก็คือเราสามารถที่จะหาบริษัทที่ดีๆอย่างเงี้ยได้ในตลาดที่มันเติบโตกว่าเราก็อย่าสร้างขีดจำกัดให้กับตัวเองแค่เรื่องของภาษาแค่เรื่องสิ่งที่เราไม่ได้คุ้นเคยถ้าเราได้ก้าวขยาย comfort zone ของเราออกไปอ่ะวันแรกๆเราจะอึดอัดแต่เมื่อวันที่เราได้ผลลัพธ์ของมันแล้วอ่ะเราจะย้อนกลับมาขอบคุณตัวเองว่าแม่งคุ้มค่ามากที่วันนั้นน่ะตัดสินใจที่จะลงมือทำอะไรบางอย่าง พี่อยากจะสื่อว่าเราต้องเริ่มทำสิ่งใหม่ๆแล้ววันหนึ่งเราจะได้กลับมาขอบคุณตัวเองแค่นี้แหละ